เราแพ้
<laughs> เราแพ้ ใช่เราแพ้เรากะความสูงไม่ถูก
เวียน
ขอนิจิวะกับพบกับผม RiKuGZ กับเกม Terraria กันอีกแล้วนะครับ กับซีรีส์สายเล่น damage นะครับ ก็ในวันนี้นะครับเราจะมาสู้กับบอส Eater of Worlds กันนะครับ ซึ่งไม่รู้ว่าจะสามารถสู้ได้หรือไม่นะครับ ก็เสียงอาจจะดูเหมือนคนแบบเพลียๆหน่อยนะ เพราะว่าถ่ายดึกนะครับ ตอนนี้ก็ตีสี่กว่าแล้ว ไม่ดึกละจะเช้าแล้วนะครับ ก็จะได้ยินเสียงไก่ขันในรบกวนนะ ก็ขอประทานอภัยไว้ด้วยนะครับผม ซึ่งวันนี้เราจะมาสู้กันไม่รู้ว่าจะสามารถชนะได้หรือเปล่านะครับ ก็เดี๋ยวจะให้คุณแป๊กลงไปเรียกนะฮะทำให้เลือดเขาแค่นั้น นะครับผม อ่ะ นี่เราเจอข้างล่างไว้แล้วนะครับ ก็ ใน อี พี ก่อนๆเราก็เคยมาทุบลูกแก้วนะครับเราได้ปืนไป ตอนนี้ก็น่าจะทุบอีกแค่ประมาณลูกสองลูกก็ได้นะครับ ก็เรียกบอสออกมาแล้วนะครับผมนะ โอเค ตอนนี้เรารอข้างบน
สลามเต็มเลย
ซึ่งตอนนี้ก็เกิดอีเวนต์สลามด้วยนะครับผม แล้วก็ไม่รู้ว่าจะสู้บอสตัวไหนก่อนระหว่างสลามกับ Eater World นะ ซึ่งตอนนี้ก็ได้เป็น Eater World ก่อนนะครับ แต่ค่าเผลอไปตีสลามเขา อีกก็นั่นแหละฮะ อาจจะเจอบอสคูณสองอาจจะทำให้ตัวแตกกันตายกันทั้งบ้านเลยก็ได้นะครับ ก็ นะครับผม <laughs> ช่วงนี้หายไปนานเลยนะกว่าจะกลับมาทำคลิปนะครับผม โอ้โห แบบ ก็ ถือว่าไม่นานเท่าไหร่มั้ง กี่ กี่วันถึงเดือนหรือเปล่า <laughs> นะครับผมนะ โอเค ต้องทบอีกอันหนึ่ง
บอกอันเดียวไม่ใช่
ก็มันใช้สามลูก ผมไปทุบลูกปืนอันหนึ่ง ฉะนั้นก็ต้องหาทุบอีกอันหนึ่ง <laughs> น่าจะอยู่นะ ซึ่งอันนี้ไม่ได้กะระยะประมาณนะว่า Eater World สามารถปีนขึ้นมาถึงตรงนี้ไหมนะครับ ก็ถ้าปีนขึ้นมาถึงก็ถึงนะ แต่ถ้าปีนขึ้นมาไม่ถึงก็ถือว่าดีไป นะฮะ กะว่าจะสู้หาทางสู้แบบให้มันมาไม่ถึงอยู่ แต่ไม่รู้จะทำยังไง เพราะว่า ก็มันเวลามันเร่งนะครับผม เวลามันเร่ง เพราะตอนนี้ก็ตีสี่กว่าๆแล้ว จะเช้าแบบ นะครับ ก็เลย เร่งไปหน่อย <laughs> อยู่ดีก็อยากจะทำคลิปขึ้นมา เออ ดึกดึกดื่นๆ ไม่หลับไม่นอน นะครับผมนะ โอเค ตอนนี้ก็รอ โอเคนะครับ วาร์ปเดียวไปเปล่า
ไม่เร็ว
โอเคอุ๊บบึ๊บ
ไม่เร็วไม่เร็วไม่เร็ว
บึ๊บ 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 ทำไมมัน มันขึ้นมา มันขึ้นมาได้กันแบบ โอ้โห ไม้พัง
ไม่ไม่เมื่อกี้ผมปาระเบิด
ปลาผิดลูกแน่ๆเลย
ใช่ใช่
โอเค สกาย
ครับ
ฝนสลามหยุดตกแล้วนะฮะ
เราแพ้
<laughs> เราแพ้ ใช่ เราแพ้ เรากะความสูงไม่ถูก
เลยไปอีกเลย เยอะเลย
<laughs> แล้วเราต้อง
ฝนตกยอมตก
แล้วเราต้องเดินด้วยนะประเด็นเพราะว่าไอในส่วนของ กระสุนนะกระสุนมันจริงอัดเราหลายนัดเลย
บอส
หืม
บอสตายแล้ว
บอสก็หายไปเดี๋ยวเอาไอ้นั่นของบอสไปคราฟไงไอ เนื้อของบอส ไม่ใช่เนื้อบอสเนื้อของไอ้พวกนี้แหละ
ได้ ทำไม
ใช่ต้องทำใหม่
เดี๋ยวครับ
กะระยะกะผิดไปหน่อย <laughs> ตัวเตกเลย
ไม่หน่อยนะผมว่าเยอะเลย
เดี๋ยวขอเช็คก่อนนะว่าต้องใช้อะไรบ้าง ที่เรียกบอสใช้เป็นในส่วนของ ถุงสีม่วงสามสิบถุง ไอ้ตรงนี้หาจากไหนนะ
ตีมอนไง
มันมีด้วยเหรอ
ตีมอนใน กระดก
ดับด้วยหรือ
ไอตัวบินได้ที่คุณค่าเยอะเลย
ไอ้พวกนั้นมันดับชิ้นเนื้อ
ถุงอะไรวะ
เป็นถุงสีม่วง
มันไม่ใช่เนื้อเนื้อ
ถุงสีม่วง
หน้าตาเนื้อก็เหมือน ม่วงเหรอ
ถ้าได้ผิดนี่ต้อง
ถุง
ต้องไปซื้อหรือเปล่าวะขอไปดูก่อนแล้วกัน
ถุง จากไอตัวนั้นนะที่ เอ บี ซี เอ บี ซี นั้นไอ เอ บี ซี ไม้
ไม่รู้ว่าขายไหม
เอ บีซีนางไม้
ไม่รู้ว่าขายหรือเปล่าถ้าขายก็ดี อ๋อมันขายนะแต่มันเป็นแต่มันเป็นสีฟ้า
ไม่มีวาร์ป ได้เหมือนกันแหละ
ใครทำอะไรวะ Discord อ่ะอ๋อ Discord
ตายแล้ว
ถุงฟ้ามันคราฟได้ด้วยเหรอ
ไม่ยัง ไม่รู้หรอกก่อน
ลองดูแล้วกันเผื่อคราฟรวมกับอะไรสักอย่างได้
เอ๊ะ มอน monster ที่มันบินในโอมม่วง drop หมวกผม drop หมวกอะไรไม่รู้ให้ผมเมื่อกี้
มันทำอะไรไม่ได้เนี่ยถุงนี้ ถุงนี้มันหาจากไหนนะ
ตกอ๋อนี่ไม่ใช่ hard mode ถ้า hard mode เรียบร้อย ตกนี้ทำอะไรไม่ได้
ถ้าถุงนี้ครับถ้าเอาถุงนี้ไปแล้วไปค้าได้คงจะดี
ไม่มีใครรู้ ต้องถือตัวคุณเอง
วิกิรู้
คุณคือวิกิไม่ใช่คุณเคยพูดไว้
ไม่ค่อยเชื่อผมเล่น Terraria นานขนาดนั้นเลย
นี่คุณบอกตัวเองเป็นวิกิได้เลยนะเว้ยพูดคุณเคยพูดไว้ เจ้าเคยพูดไว้
ต้องลงไปดูข้างล่างแล้ว จุ๊บ อ่าครับมันได้จริงด้วย อ๋อนี่ไง ใช้เห็ดสีม่วงในการคราฟ กับ อ่ะคราฟหมดเลย ใช้เห็ดสีม่วงในการคราฟ รวมกับ เอ่อ อะไรเมื่อกี้คราฟไปแล้วไม่ได้ดู เห็ดม่วงในการคราฟกับ อะไรเมื่อกี้ ที่ช่างมันเถอะ
มาแล้ว
อะไร ใช้สามสิบถุงเลย
จะตาย
เฮ้ยเก็บเห็ดม่วงให้หน่อยดิ
อ่ะ ให้คนให้คนแบบบอลไปเก็บเห็ดม่วง
เห็ด ไม่ได้เดี๋ยวเก็บใกล้บ้านเรามีไบโอฮอลโลอยู่ ไม่ใช่ไม่ใช่ฮอลโลเลย ขอรับ
ใช่เหรอไม่ใช่
วันนี้วันพระ
ไม่ใช่
ตรงกับตรุษจีนวันที่หนึ่งไงวันพระ
ในเกมไม่ใช่วันพระ
ตายสิโอ้โห ใจเย็นพวกแค่จะมาหาเห็ดเฉยๆ อ่าตัวเตกเรียบร้อย อ๋อใช้แค่เห็ดครับ ภายในทีละห้า เรามีแค่สอง ต้องการอีกห้าดอกคุณแม่ขอเห็ดม่วง ไม่ใช่ห้าดอกดอกหนึ่ง มีไหม
มีสอง มีสอง
โอเค แค่นี้ก็ครบแล้ว
ผมฆ่าจนได้ผมผมได้ชุดไอ้ผมได้ชุดที่ไอ้ตัวบิน drop อะได้ครบแล้ว
แล้วที่คราฟบอสมาก็ต้องไปคราฟอยู่ในเมืองของบอส แต่ก่อนจะไป ขอคราฟ อะไรสักหน่อยกันดิมีไหม
เอาก้อนหินมาเยอะเลย
อ่าโอเคดอกทานตะวัน
ไม่ได้ ดอกทานตะวันปลูกไม่ได้
ตัวทานตะวันมันปลูกในอมม่วงได้ที่ไหนกันล่ะไม่มีไอ้นั่นนี่ ไม่มีหญ้าให้มันปลูก ตรงนี้ไม่มีโต๊ะคาบเลย
หญ้าม่วงนะเว้ยมันก็ยังเป็นหญ้าเหมือนกันปะมันยังชื่อว่าหญ้าอยู่ ที่เป็นสีม่วง
ยาม่วงเขา ยาม่วงเขาไม่นับ
มันก็เป็นหญ้านะ
แต่เขาไม่นับว่ามันเป็นหญ้า
มันต้องนับสิวะทำไมเกมมันเป็นอย่างนี้วะ ไม่สมดุลเลยมันเป็นหญ้าเหมือนกันนะเว้ย
จะหาสมดุลกับเกมนี้ พอ ให้ตายดิ
โอ้กูเพิ่งมาถึงก็
กลับไปที่บ้านก็ได้
ใจเย็น ก่อน เราคุยกันได้ เราคนกันเองนะเพื่อน
ลืมไปว่าไม่ใช่ไม่ใช่แร่ที่แปรรูป
ดูเลย
จะทำยา จะทำยาบ้าให้ตัวเองเดี๋ยวไปกินยาที่แปรรูปแล้วเฉยเลยเดี๋ยวไปกินไปจะไปทำแบบกับแร่ที่แปรรูปแล้วเฉยเลย อย่าเพิ่มเกาะ
มันมีสิ่งที่หายไปนี่ไงเจอแล้ว แพนเนอร์ ไกลเลยสลามมึงหนักกวกัน หนักกวกันเลย ไอ้เหี้ยพอแปะมันเนอร์แล้วมาเยอะเลย อะไรไหม
แบนเนอร์ไม่ได้
แบนเนอร์มันเพิ่มมาตัด
แบนเนอร์ไม่ได้แปะเพื่อเรียกแต่แปะเพื่อทำให้ damage มอนมันเบาลง
แต่ตอนแรกตอนไม่แปะนี่มาทีละสองมาทีแบบแค่สองตัวแปะปุ๊บมาหกตัว อะไรวะนี่ ทำไมจำนวนมันเยอะเสีย ทำไมผมเป็นอย่างนี้
มืดจนมองอะไรไม่เห็นเลย
แบนเนอร์บั๊ก
มืดจนมองอะไรไม่เห็นเลย
ผมมองเห็นปกติ ผมสายตาดี
อะ ว้า อุ้ย
รู้จักโดมป่ะ
รู้ จะตายแล้ว จะตายแล้ว
ไม่ขึ้นมา
ก็มันขึ้นไม่ได้
มันไม่ขึ้น
ก็เราหินขวางพื้นไว้มันจะขึ้นยังไง
ผมก็ขึ้นมาได้นะ
ตายเพราะโดม
นี่อยู่ข้างในปลอดภัยอะ ตายเขาโดน
ไม่ได้เอายาฮิวมาหรือยาฮิวมันหายไปไหนหมดไม่รู้
ไม่รู้
อันนี้คือระยะที่บอสบินมาขึ้นมาไม่ถึงใช่ไหม
ไม่ที่เดิม
อ่ะเราจะสู้ข้างบนเหรอ
ยัง ยังไม่ได้ทำ
ไอ้ ตกแค่นี้ยังเก็บเลย
ใครจะไปทำได้บอลเกิดเยอะ ต้องทำโดมก่อน
โอเค
คนเราต้องมีโดม ชีวิตถึงจะปลอดภัย
แต่บอสมันยิงกระสุนได้ทุกทิศทางเลยนะ
ไม่เกี่ยว เราก็แค่ทำโดมกันกัน กันมอนที่ไหนไม่รู้ว่ามาเฉียวหัวเราระวัง ยอมมอน แค่นี้ก็พอแล้วที่วิ่ง เดี๋ยวผมพาไปหา เกมเนี้ยมันยังมันยังไม่เกมนี้ยังน่ารักไม่พอต้องพาไปหาอีกเกม
เฮ้ยถ้าเราทำ
น่ารักนะ
ถ้าเราทำที่อยู่ให้ เอ็น พี ซี ได้ก็แปลว่าเราทำที่นอนได้ดิ
ถ้ามันสูงพอมันก็นอนได้หมด
สูงเลยขนาด เอ็น พี ซี ยังมาได้เลย
เอ็ม ซี มาได้ก็แปลว่าเรานอนได้เป็นเรื่องปกติ
แต่เราต้องกลับบ้าน ต้องเราต้องทำให้ เอ็น พี ซี เรามาเดี๋ยวเราต้องกลับไปบ้าน หรือทำยังไงสักทางนึงให้ เอ็น พี ซี วาร์ปมาได้
ไม่ใช่ตอนนี้อะไร ขึ้นไม่ได้ จะตายแล้ว ตาย
ว้าว เมจิก ถ้ามันไม่ไปตอนนี้ โอเค มันไม่ไป ถ้าไม่ไปนี่ก็แปลว่าต้องเล่นกันตอนกลางคืน อย่างเดียวเท่านั้น แต่ว่า เอ็น พี ซี มันไม่ยอมวาร์ป
นอนให้เช้าไง เดี๋ยวที่วับมานอนให้เช้า
นี่เราตอนเช้า เราแค่ตอนกลางคืน ฉะนั้นก็ ระหว่างนี้ ผมก็ต้องทำเตียง
นอนให้ไหมให้ เอ็ม ซี วับไป ง่ายดี
ก็ต้องมัน
อย่าลืมดิเกมนี้นอนข้ามแบบง่าย
ก็ต้องมานอนที่บ้าน
ไม่นอนข้างบนนั่นแหละ
ก็เตียงมันอยู่ด้วยกัน มันนอน ถึงนอนไป เอ็ม ซี มันก็ไม่วาร์ปอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราไงแล้วเราค่อย เรานอนให้มันมืดก่อนแล้วเราค่อยออกมาแล้วเราค่อยวับกลับมา ง่ายไหม ง่ายแต่ก็ยาก แต่มันก็ต้องทำทำอย่างนี้มันง่ายสุดไง มืดปุ๊บเราก็วาร์ปเราค่อยวาร์ปมา ชื่อหนอนยักษ์ Eater of อะไร ไม่รู้แต่ไม่รู้ แต่แต่ตัวเมื่อกี้ไม่ใช่บอส มึงเป็นแค่ลูกกระจอกแน่ๆ เจ้าเป็นแค่ลูกกระจอกเจ้า เจ้าบังอาจตีข้างั้นหรือ สูงไม่ออก ได้อยู่พุ่งได้
บ้าง
มันผมจะทำอันนี้แล้วไงผมจะทำที่สู้แล้วไง ตั้งทำอยู่ เราไม่ได้ใช้บล็อกไอ้นี่อยู่แล้วไม่ได้ใช้บล็อกนี้ เราก็แค่ทำกันมันมากวน
เซฟสปาเรียบร้อย พยาบาลไม่ต้องกลัวว่าจะตาย เพราะพยาบาลฮิวเลือดได้
สุบไปอะบอสยิงจิ้ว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 พยาบาลตาย จบเลย
บอสมันยิงกระสุนบอสมันยิงกระสุนไม่ทะลุไม้อยู่แล้ว
พยาบาลตาย คุณเคยเห็นบอสที่แบบพุ่งทะลุแมปตัวเองไหม
ไอ้ทุกไอ้พุ่งทะลุพุ่งได้
ไม่ไม่ไม่มีทางเพราะมึงจะไม่พวกมึงจะไม่ต่อยกู กูยังไม่ต่อย ลาแค่หน่อย ใต้ตีนผมไอ้เหี้ยเต็มเลย
สู้ๆฮะ
ไม่โดนโต๊ะ
ว้าว เต็มเลยนะ ตัวเดียว
สองตัว มีหนอนด้วย
ผมไม่ได้บินบน ผมไม่ได้บินกลางอากาศได้นะ
สลามตกคุณฝนสลามตก
ผลอะไรเรามันจบไปนานแล้ว
เมื่อกี้เห็นสลาม ติดร่มชูชีพไม่ใช่ร่ อยู่ที่ลูกโป่ง ตรงนี้เสร็จก็น่าจะทำที่สู้สิ
เฮ้ย หนอน มันพุ่งมาจากข้างบน ออกเขออกทางเขตไม่ได้ ออกแล้วเจเนเรต
เคยเห็นนอน เปล่านอนชาร์จสแต็กแล้วขึ้นไหม พุ่งเลยอาณาเขต สู้บอกเลย วิ่งหนีบอสให้ให้สนุกครับ เออ วาย วาย อะไรวะเนี่ย เออ เออเออ ชีวิตแค่ต้อง อะไร
ยังไม่ทันสู้จะแตกซะแล้ว
น้ำมูกไหล แล้ว
ประมาณนี้เนาะ
เหลืออย่างสุดท้ายมา แหม่ก็แหม่มา ละออง ละออง อาจจะมีแบบเหตุการณ์ฉุกเฉินเกิดขึ้น เราจะได้โดดออกทางนี้ได้
ไม่มีเหตุการณ์ฉุกเฉินหรอก
อาจจะมีก็ได้อาจจะแบบบอสพุ่งเกินระยะโดดออกแล้วก็โดดหนีเลยบอสพุ่งเกิน ยิงไม่โดน กระสุนเกมนี้ไม่ย้อยไม่สมจริง
ก็ขุดออกดิ
เออ
มอนอะไรจะมาเยอะได้ขนาดนี้
เออ พร้อมยัง
เอ็ม ซี ไม่มา
นอน
เฮ้ยนอนบนนอนวันนี้ได้ เตียงนอนเตียงนอนได้สองคน มันยากขนาดนั้นเลย
ครับ อย่าลืม
ทำไมพยาบาลเดินสโลว์เมื่อกี้ ไม่นั่นเนิร์ดอ่ะปลาเข็มลงข้างล่างไปแล้ว
กลับมาแล้วกลับมาแล้วกลับมาแล้วเดินออกไปแล้ว
เนิร์ดบอกไม่อยู่แล้ว
เออเฮ้ยเจอ
ปลาเค็มใส่อะไรนั่น
บอล มันตีสามแล้ว เยอะแยะเนี่ยตีห้า
ตีห้าหกโมงก็ไม่เป็นไรนี่ปกติ
ไอ้นี่มันไม่หายแล้วป่ะไอ้นี่มันหมดหมดไม่พอไอ้มันไม่ต่างกันไม่หาย
ครับ
ไป
โอ้ยโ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 อ้ยโยโย พยาบาลจะไปไหนล่ะ โอเคนะซูมจอให้สุด สามสองหนึ่งเฮ้
ไม่พร้อม
อ้าว
ไม่พร้อมเลย
อุ้ยนี่แหละไอ้กระสุนที่ว่า
ทำต้องสรุปบอสมันไม่ขึ้นมา
มันนิ่งอยู่มันนิ่งอยู่มันไม่ขยับ
มันต้องโดนนี่เลยระเบิดเครื่อง
อู้หูมันไต่ขึ้นมา
ระเบิดเครื่อง
เครื่องมาเลยเครื่องมาเลยอะ
หัวขาด
หัวอะฮะ <laughs> ไปฮิวก่อนไหม ฮิวก่อนไหม <laughs> ฮิวก่อนไหม <laughs> เลือดหายน่ะ โอเค
โดนโดนโดน โดนโดนไม่โดนไม่รู้จับ
โอ้โอ้อ้า
หัวขาด หัวขาด หัวซาหัวขาดเนี่ย
ผมจะตายแล้ว
ไปสามตัวแล้วสามตัวแล้ว
Thank you พยาบาลอ้าลุยต่อ
ซา สี่ล่างแล้ว
โอ้แยกร่างแล้วเหรอ
ห้าส่วนแล้วอุตสา
โอ้เจ็บ
สายแยกห้าส่วนแล้วอุตสา
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอย่างเร็วเลยโอ้
เฮ้ย โดนระเบิดแล้วเคลี้ยงอันนี้เลย
ไม่ฮิวก่อนเหรอ
ตังหมด
ไปฮิวเลยฮิวฟรี
นี่ก็มา
บอกแล้วฮิวฟรี
เอาคุย
ไอ้หลบยากคือไอ้นี่ไอ้ที่หลบยากคือไอ้กระสุนมันพอยิ่งอยู่ตรงไบโอมมันยิ่งมองไม่เห็นเลยแหละ
คุณแม่ไอ้ลูกกระสุนมันผมปาระเบิดโดนลูกกระสุนหายหมดเลยไอ้ลูกกระสุนมันยิงออกมา
ผมก็ยิงหาย
ปาระเบิด
โอ๊ยเจอกันคุณแบ็ค
ไอ้ลูกกระสุนปัดได้ลูกกระสุนปัดได้
เนิร์ดฮิวฟรีว่าเนิร์ดอยู่ในเหตุการณ์เนิร์ดบอกฮิวฟรีได้แค่ตอนนี้นะ
คุณแซนผมไปผม คุณ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยโอเคสลายการพุยผงไป อะ
ครับ ตายนะครับ
อยู่ดีก็หายไปเลย
หัวมันแทงหัวมันแทงไส้ผมตาย
หัวมันแรง
ไม่ตาย
อุ้ย
ตายนะ
อะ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 
ตายนะ
อะอะ
เนื้อทิวฟรีเนื้อทิวฟรีเนื้อทิวฟรี
ไม่หิวก่อนเลย <laughs> ไม่หิวก่อนเลย ถามแล้วนะไม่หิวก่อนเลย
เอา เอาปี ด้วย
อะ
เก่งแค่ไหนเชียวแค่บอส แค่บอส
บอกว่ากระจอกเขา
ชักระเบิด
จะตายก่อนแล้ว
เอาระเบิดลง เอาระเบิดลงเมืองไปกิน
ประเภทบอสที่ประเภทเป็นประเภทบอสที่มีการล็อกเป้าที่ล็อกลำบากมากในชีวิต
เครื่องปืน
เพราะมันแตก
แปด
<laughs> มันแตกไปหลายตัวแล้วกัน แล้วมันล็อก skill มันล็อกการยิงของบอสแทนแต่ไม่ได้ล็อกตัว
เวียงบ่าว
<laughs> ดูดเลือด ตายโอเค เฮ้ยอ่ะ คุณไม่แย่งถุงผมไปเลย สองถุง ทำไมคุณเป็นคนอย่างนี้ คุณแย่งถุงผมไปสองถุงเลย
ไม่แย่ ถุงถุงก็ดอกไปที่พื้นแต่คุณไม่เห็นเหรอ
ไม่เก็บแร่ก่อนเหรอ
ฮะ
ไอ้แร่จากตัวบอสน่ะ มันมีแร่ประจำตัวมัน drop
ได้ได้มาสิบหกชิ้นนะ
แต่ก็นะเก็บไปก็ไม่ได้ทำอะไรมากอยู่แล้วเพราะแร่ไม่ค่อยสำคัญกับเราอยู่แล้วไอ้แร่ส่วนนี้มันเป็นไม่ใช่แร่ของ สายเรา
คนนะ
เย้
เขา นี่คือใช้ธนูกับปืนนะ
ปิ้ง
แต่อย่าลืมนะ
เฮ้
ไอ้ไอ้นี่ก็เป็นอาวุธ ประเภทระยะไกลเหมือนกันนะระเบิดลูกเขวี้ยง
ได้เวลาสุ่มถุงมันเป็นอาวุธระเบิดรู้สึกว่าระเบิดก็อยู่ในประเภทของสายเล่น damage ไม่ใช่เหรอ ไม่ดิมันเป็น
ก็ใช่ไงถึงบอก
เอ้ยได้แล้ว item ที่ทำให้เรา รับ damage จากมอน เบาลง สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เย่ โอ้ถือว่าเหนื่อย <laughs> เออ อย่าเข้ามาใกล้ฉัน
ชอบไม่ใช่มอนตาเดียวมอน
<laughs> โอเคนะครับผมตอนนี้ก็คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันเนี่ยเพราะว่าเราถ่ายมานานแล้วนะก็ตอนนี้ก็ตีห้านะถ่ายจากตอนตีสี่ ตีสี่ยี่สิบกว่าๆนะครับ ตอนนี้แต่ตอนนี้ตีห้าสามนาทีแล้วนะฮะก็ถือว่า เพราะว่าทำที่สู้บอสด้วยเลยแล้วก็ ทำอะไรบ้าง <laughs> เละเละหน่อยนะครับผมนะ นะผมนะเออเออ เออ นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่มารับชมนะถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับและที่สำคัญเลยอย่าลืมกดรูปกระดิ่งด้วยนะครับเมื่อกด subscribe ไปแล้วนะจะได้ไม่พลาดการที่คลิปมาจากช่องเรานั่นเองนะครับก็ เดี๋ยวจะพยายามกลับมาทำคลิปลงให้ทุกคนเหมือนเดิมนะครับผมนะถ้ามายุ่งแบบติดเกมอื่นอยู่นะ <laughs> นะครับผมที่หายไปเนี่ยไม่ใช่อะไรติดเกมอื่นอยู่นะครับก็เดี๋ยวจะกลับมาทำคลิปเหมือนเดิมแล้วนะครับ โอเคครับไอ้ก็ประมาณสักอาทิตย์ลงคลิปอะไรอย่างนี้ว่าไปนั่นแล้วโอเคก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับขอบคุณที่มารับชมครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบาย